ประกบมาตรงนี้มอนยังไม่เลเวลสี่แต่ไอซ์แบร์ก็ยังไม่สี่เหมือนกันออกไม่น่าจะไหวครับบัดดี้คิดยังไม่ทันได้ลั่นครับ
ครับ
โดน
เอา reset ครับกัสกัส
ไม่ได้คีบครับ
โอ้แล้วเดินยังโงกมา
เดี๋ยวจะต้องนี่ฮะโดนภาพตัดเหมือนกันครับน่าจะโดนดึงเลยฮะ
อ้าวตัดภาพมาบิลีฟล่วงครับโดนดึง
ชัดเจนครับ รักษา buff ตัวเองไว้ได้ครับเดือบรอลเลอร์ไปหนึ่งทีแฮมตามมาด้านหลังครับตรงนี้ไอซ์แบร์โดน solo kill โดยมอนนะครับแล้วฟิกเกอร์จะตามดึงเกี่ยวมาแล้วดาร์กโนมิเนียนไปติดอยู่กลางวงล้อมดูดเข้ามามีแต่ฝุ่นล้วนๆแต่ไม่เป็นไรอีกสี่ห้าตัวแบบนี้ก็ไม่รอดอยู่แล้วเลยครับสำหรับทางด้านของซัมเมอร์
เอาฟิกเกอร์
เข้ามาอัดกระแทกเดอะบรอลเลอร์ไปหนึ่งทีตรงนี้เข้ามาระเบิดตูมตามไปครับยังไม่ตายแล้วพยายามจะแลกเลือดแต่ว่านั่นแหละครับ damage เพียงพอครับที่จะปิดทางด้านของจอมมี่ไปได้ครับสำหรับปอซ่า
โอ้โหเก็บจาก Spirit Sentinel นะครับและเอาไประเบิดใส่ตอนนี้ครับ
ใช่ครับ การครับไล่ยิงฟรีใส่ซัมเมอร์ flicker ออกทางด้านซ้ายจะตามต่อมาแต่ว่าตรงนี้โดดไม่ข้ามบัตเตอร์ไฟแดนครับ
โอ้ยไม่ข้าม โอ้ผีเสื้อมันที่คือ
โอ้แล้วมีสันไนมายิงครับไม่ทันได้สูตรของแหม่ความสดชื่นครับล่วงก่อนนะสำหรับแฮม
ใครเห็น น่าจัดได้
มาเลยครับพิยดาสุนิสาครับอ้อมมาตรงนี้แล้วดึงไปหนึ่งทีบัตรคิดปาดเข้าไปดึงซ้ำมาหนึ่งที
เอา เรียบร้อยหรือเปล่า
flicker ออกไปแต่สุดท้ายก็ไม่ไหวอยู่ดีครับ
เนี่ยครับทำมิ่ง เห็นตัวซัมเมอร์ทำแบบแบบที่เน็กเพลย์เมื่อสักครู่นี้
ใช่ครับแล้วนี่ครับเดโบเดเรอร์มาครับภาพตัดมาด้านล่างแล้วกันสี่ตัวครับจอมมี่เองตรงนี้เข้าประจันบานมาที่บริเวณ tower ด้านล่างน่าจะหมายมั่นปั้นมือว่าได้ tower แน่ๆเลยครับ เลนล่างตรงนี้ครับผลักมาเดอะบอลเลอร์อัดกำแพงมาสองตัวแล้วจะบินครับตรงนี้บินขึ้นหรือเปล่ามอนซีไม่จำเป็นต้องบินครับเพราะว่าปิดบัญชีสหรัฐซินี่ไปก่อนแล้วไล่ตามต่อมาตรงนี้สตาร์เชสเซอร์ครับตามไล่จอมมี่ไปครับ ยังหนีออกมาได้ทันท่วงทีครับบัตรเคิร์สเองปิดบัญชีไม่ลงแต่ด้านบนกัดกัสได้ดันฟรีครับตรงนี้แลก tower กันไป
ยาว ไปยาวแล้วครับต้องการไอ้แบร์ โอ้ย
คิงกอรี่ครับ ไอซ์แบงก็ถึกทนเพียงพอครับแล้วบินปาดมาตรงนี้บัตรคิดไม่โดนใครแล้วเป็น ultimate จากทางฝั่งของมอนครับไถมาตรงนี้ forward charge จากเต่าไม่โดนกัดกัด ปอซ่าไปโซโล่ตัวของอัมสตาร์กอนอยู่ครับ
แต่ว่าเรื่องทำซินเทียครับยังโอเคอยู่ครับ
ใช่ครับ ฟาร์มได้ด้วยเอาแล้วดึงมาโดนด้านหลังอมอนตัวนี้แต่ว่ากดแข็งทันครับจังหวะที่สองมาแล้ว flicker เหนียวได้ก่อนครับเต่าตอนนี้คิงกอรี่ทิ้งเอาไว้กับเพื่อเคลียร์ creep ครับแล้วกลายเป็นเคลียร์ได้สำเร็จครับ ไม่เสียชีวิตไปครับ แต่ซัมเมอร์ด้านล่างครับโดนยิงฟรีอยู่ครับกัดกัดใส่มาตรงนี้แล้วผลักโดยบรอลเลอร์จังหวะที่สองหนีออกไปครับแล้วกดมอฟตามมาโดดอีกหนึ่งทีตามไม่ทันครับ
โอ้โห
เป็นฝ่ายได้กดดันในเรื่องของพื้นที่การเล่นมากกว่าครับแต่ว่าบุว่าโดนดึงมาไม่ได้คิดปาดไปถึงจะตันล่วงเอาแล้วล่วงทันทีครับ
ไม่มีครั้งที่สองครับในการเอาตัวรอด
โอ้
จับต่อเอลไซด์
ไปเต็มที่แล้วมีบวกกันตรงนี้ครับฟาดลงไปแล้วได้บินก่อนออนสล็อตมาเก็บฮาเดสตินี่ไปได้ด้านซ้ายกัดมาจะเล่นต่อยิงใส่เต่าฟิกเกอร์สุดท้ายก็โดนเก็บไปอยู่ดีครับไอซ์แบร์ตามเข้ามาใส่เวนอมตรงนี้เหมือนจะไม่โดนครับดึงมาไม่มีอะไรเหมือนกันแฮมดึงไม่โดนเหมือนกันทางด้านซ้ายกัดยิงฟรีใส่ทางด้านของบีลีฟมาเต่ามาเจอเจอตรงนี้แล้วบีลีฟอยู่ด้านหน้าไม่น่าจะไหวเหมือนกันติดตรงกลางแล้วล่วงหล่นลงไปแต่ปอซ่าตามมาเก็บงานตรงนี้มันได้คิดปาดเข้าไปสุดท้ายดูดเลือดคืนขึ้นมาเก็บทางฝั่งของแฮมไปได้ครับไล่ตามต่อมาตรงนี้ทางขวาครับไอซ์แบร์ยืนอยู่คนเดียวยืนอยู่ลำพังแต่ damage ที่ธนมอนมีเหมือนจะไม่ไม่ไม่เพียงพอครับพะวงกับด้านบนด้วยและการกัดทิ้งไปแยกดันได้ tower ด้านบนไปครับถึงแม้จะได้ kill แต่ว่าก็ต้องเสียพื้นที่การเล่นไปเหมือนกันสำหรับอีโวสครับ
กลายเป็นว่าการการเข้าไปจอแจ๊ทำ damage ทิ้งไว้ให้แล้วเพื่อนเขาไปเล่นต่อตรงนี้ครับเดอะบอลเลอร์ผลัก
เราเคาะจะเคาะจังหวะที่สองแต่ตรงนี้มอนตามมาจะเก็บงานได้เป็นสำเร็จครับ
ยืนสูงไปหน่อยครับกัสกัสครับโดนเบรกเลยจังหวะนี้ครับแล้วทำให้ play เข้ามาเบรกจังหวะกัสกัสไปได้แป๊บเดียวแต่กัสกัสกดเกิดกลับมาครับ
ดึงหลบมาหนึ่งจังหวะแล้วพุ่งพุ่งเข้าหาเลยอย่างนั้นเลยครับไม่ทราบว่าคุณทำอะไรครับปอซ่าครับจะบ้าและกระมังฮะ
เอ้ย เฮ้ย อ๋ออยากจะใช้ตายเกิดครับ
โอ้ my god
ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านั้นครับ
โอ้แล้วเต่าผลักดันเข้ามาตรงนี้กดล้างไปหนึ่งจังหวะครับคิงกอรี่ไปยังไม่ได้บินแต่ว่าเมื่อกี้เหมือนจะโดนจับไปเหมือนกันจังหวะแรกสำหรับทางฝั่งของมอนซีครับปิดบัญชีไม่ลงฮะ
นี่ไง แผนการคือมีอยู่ว่าอย่างนี้ครับ
ปอซ่าตามเข้ามาหนึ่งทีครับไล่ยิงจอมมี่ฟรีๆตรงนี้ด้านหลังไอซ์แฟร์ตามมาแต่โดนดาร์กโดมิเนียนนั่นแหละฮะ
บาตลาไม่ทันครับโอ้โห
โอ้ โหบาซัมซาร่าไม่ออกเลยครับแล้วมอนครับไปเก็บด้านหลังทำผลงานตัดคนก่อนอีกหนึ่งคนฮะ
เอาเต่าน่าจะยอมทิ้งอีกแล้วครับ
เต่าตรงนี้น่าจะต้องยอมมอบแล้วเลยครับ เอาฟรอสมาแต่ว่ากดโบเดเลอร์ปิดบัญชีไปครับ
นี่ครับ
ด้านล่างโอ้โหบีลีฟ
คนจริงเขาตีป้อมครับ
ไปเหมือนกันครับเนียนเนียนนะ
โอ้แต่มีการการรีบมาแล้วนะครับต้องรีบออกแล้วปีนี้ไปแล้วเจ้า
ไปเลยครับ ไม่ได้ไม่เสียเท่าไหร่ครับมอนบินมาตรงนี้
แต่ทุกคนจะไม่ค่อยมี
พยายามจะจะเคลียร์เรงมอนเสเตอร์ครับไอซ์แบร์แล้วไปเกี่ยวด้านหลังครับเกี่ยวเธอนั้นไม่เกี่ยวแต่แต่ฝั่งนู้นก็แข็งเหมือนกันครับแล้วโดนถอนมาด้านโดมิเนียนมาหนึ่งทีดึงกลับเข้ามาได้ตัวของเทนมาไถออกทางด้านขวา
damage เท่าเท่าไหร่ โอ้แต่ปอซ่าทำคลิปไปจะได้บัลแหลกอยู่แล้วนะครับเมื่อกี้ได้ไปดวลเดี่ยวกับกัดกัดนะครับ
ใช่ฮะ โอ้ไปนู่นเลยครับไถมาหนึ่งทีแฮมตรงนี้แล้วดึงกลับเข้ามาดูดจวบหวานเจี๊ยบแต่ล้างได้สำเร็จปอซ่าเอาชีวิตรอดออกไปได้มอนครับหาที่บินหาทางด้านรันเวย์แล้วได้บินสำเร็จแต่ว่าฆ่าใครยังไม่ได้ครับมอนต้อง flicker หนีมาก่อนโดนดึงจังหวะนี้แล้วไม่ติดทางด้านของพิศาจครับโอ้ไล่ตามต่อมาไอซ์แบร์พยายามปาดมาได้คิดแต่ว่าโดน
กัดกัดมาแล้วครับ
damage อยู่ครับตรงนี้แต่การตามมาไล่ยิงครับเข้าไฟเป็นคนสุดท้ายก็จริงครับแล้วโดนดึงเข้ามาทางด้านของซัมเมอร์อยู่กลางวงล้อมไม่น่าจะไหวและหายลงไปแล้ว snipe หนึ่งทีครับฮาดิสซินี่เกือบร่วงครับ
โอ้โหหายได้ทีนี้กับตาย โอ้เหลือนิดเดียวครับ โอ้โห
เวเรสเอยตัวอย่างแฮมที่นี่แล้วเราเดินผ่านจะเดินฉลุยเลยครับตรงนี้แต่ damage ด้านหน้ามาอัดไปก่อนหนึ่งทีจังหวะนี้สายของเต๋ายังไม่ตายมาได้คิดด้านหลังแต่ว่าตรงนี้บินไปเรียบร้อยครับเก็บปิดใส่ตัวฮาริสนี่ไปครับกัดกัดที่เกิดขึ้นมาชิ้นที่สองโดนเต๋าผลักออกไปปอซ่ากำลังจะตามเข้ามาตรงนี้โดดไปก่อนทางด้านขวาแล้ว
โอ้ยแอสเซนบินสวย หมดครับ
shutdown ได้หนึ่งทีพยายามจะวิ่งหนีออกไปปอซ่าไล่ตามเข้ามาแต่ว่ามาเจอเจอกับทีมงานที่อยู่ตรงกลางวงล้อมครับโอป้ากลางรับสไตล์ฟาดฟันกันไปเสียไปถึงสามตัวสำหรับ eArena ในทางกลับการอีโวเสียไปแค่คนเดียวเท่านั้นเองครับและเป็นมังกรสิบห้านาทีตัวนี้ที่เกิดขึ้นมาครับ
ม่อนบินสวยมากนะเมื่อกี้นี้เต่าซื้อไปหมดแล้วในย่านั้นนะครับ
ใช่ครับ ทะลุครับ
แล้วอาปอซ่า
แล้วปอซ่าครับ เดินไปข้างหน้าแต่ว่าตรงนี้มีเพื่อนมาช่วยไว้ด้านหลังแล้วไอซ์แบร์ไปเลยครับ
โอ้ปัดแซมซาร่าทันครับ
โอ้มีดักเบลซิ่งด้วยแล้วเหลือจอมมี่คนเดียวสามวินาทีฮาเดสตินี่กำลังจะเกิดขึ้นมาเสียป้อมตรงกลางแน่นอนอยู่แล้วครับเดี๋ยวจะลามปามไปถึง tower ด้านในเลยหรือเปล่าต้องรอดูตรงนี้ครับถอยออกไปก่อนฮาเดสตินี่มาตรงนี้จังหวะกดไดมอนด์ดัสครับเดี๋ยวจะเคลียร์ออกไปตรงนี้ทางฝั่งของบีลีฟเองเล็งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่นั่นคือ tower แต่ creep มันไม่มีวิ่งเข้าไปสุดท้ายปอซ่ายังปิดเกมได้เอาชนะไปสามต่อหนึ่งฮะ
ปอซ่าตีป้อมครับตีจนแตกครับ สิบหกต่อสิบสี่ ครับ สิบหกนาที